เมียรักคุณคราม ตอนที่สองจำเป็นต้องยอม สุดท้ายเรื่องวุ่นวายก็จบลงที่เธอยอมให้ครามเป็นพ่อของลูกตามสิทธิ์ที่เขาควรจะได้ตามคำขอร้องของผู้มีพระคุณที่เรียกเธอกับยายให้เข้าไปคุยกับท่านตามลำพังที่ห้องอยู่นานหลายชั่วโมงจนได้ข้อสรุปที่มันน่าจะเป็นทางออกสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ซึ่งปาหนันไม่มีปัญหาเลยสักนิดแต่ในเรื่องที่ว่าจะให้เธอยกลูกให้เขากับภรรยาของเขานั้นเธอไม่ยินยอมและจะไม่มีวันยอมด้วย งานแต่งงานของเขากับอีกคนกำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วซึ่งพวกเขาสองคนตกลงกันว่าจะไม่จดทะเบียนสมรสเพื่อที่ว่าลูกของเธอจะได้ไม่ต้องกลายเป็นลูกเมียน้อยแต่ไม่ว่าจะทางไหนมันก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผลดีกับลูกของเธอทั้งนั้นแค่คิดถึงอนาคตของตัวเองกับลูกนับจากนี้เธอก็ปวดหัวจนแทบจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว หนันเอ้ยดึกแล้วทำไมยังไม่นอนอีกลูก เป็นเสียงของยายสาที่เอ่ยถามขึ้นก่อนจะจ้องมองหลานสาวด้วยความสงสารจับใจที่อีกฝ่ายต้องพบเจอแต่เรื่องร้ายๆไม่เลิก หนันยังไม่ค่อยง่วงจ้ะยาย ต่อให้ง่วงก็คงหลับไม่ลงอยู่ดีเพราะในหัวตอนนี้มีเรื่องมากมายให้ต้องคิดเหลือเกิน คิดมากเรื่องคุณครามแล้วลูก คนนี้เธอส่ายหน้ากลับไปแทบจะทันทีไม่มีทางที่ตอนนี้เธอจะคิดถึงคนที่ว่าเธอเป็นห่วงลูกมากกว่ากลัวว่าแกจะต้องได้รับผลกระทบจากเรื่องที่พวกผู้ใหญ่ทำลงไปก็เท่านั้นในส่วนเรื่องพ่อของลูกเธอเลิกคิดถึงเขาไปนานแล้ว นันแค่รู้สึกผิดกับคุณประหลัดจ้ะที่รับปากช่วยไปแล้วแต่สุดท้ายก็ต้องปฏิเสธ หลังจากลองคิดทบทวนดูแล้วเธอก็พบว่าตัวเองไม่อาจยัดเยียดให้เขาต้องมาทำหน้าที่พ่อของลูกเธอได้สุดท้ายเรื่องก็ลงเอยด้วยการที่เธอตัดสินใจปฏิเสธทุกๆข้อตกลงซึ่งเขาเองก็พร้อมที่จะเข้าใจเธอเขาไม่โกรธด้วยซ้ำตอนที่เธอขอหยุดทุกสิ่งออกจะเห็นใจเธอด้วยซ้ำที่ชีวิตต้องมาพบเจอกับเรื่องบ้าๆแบบนี้ เรื่องบางเรื่องเราก็ควบคุมมันไม่ได้หรอกลูกปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเถอะนะ ยายมักใจดีแบบนี้เสมอขนาดครามทำกับเธอถึงขนาดนั้นแท้ๆแต่ท่านกลับไม่โกรธหรือโทษเขาเลยสักนิดอาจเพราะท่านเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นจากตัวเอง ยายผิดเอง หากนางไม่ล้มป่วยหลานก็คงไม่ต้องทำเรื่องแบบนั้นทั้งหมดเป็นความผิดของนาง ยายอย่าโทษตัวเองแบบนั้น ยายไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ทุกอย่างนั้นเป็นคนตัดสินใจเองทั้งหมด และหนันไม่เสียใจเลยสักนิดเพราะมันทำให้ยายได้อยู่กับหนันไปนานๆยายห้ามโทษตัวเองแบบนี้อีกนะจ๊ะหนันไม่ชอบเลย เมื่อหลานสาวว่ามาแบบนั้นนางก็ต้องยอมตามใจอีกฝ่ายไป เพราะพรุ่งนี้มีงานแต่งที่ไร่ดาวเรืองจึงต้องมาค้างกับว่าที่สามีที่บ้านของเขาตามคำสั่งของพวกแม่ๆที่อยากให้เธอกับคนตรงหน้าใกล้ชิดกันทว่าสิ่งที่เธอกำลังได้เห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้นั้นมันทำให้เธอชักไม่แน่ใจแล้วว่าเขาต้องการแต่งงานกับเธอจริงๆหรือแค่ทำเพราะถูกแม่บังคับ ดึกแล้วเขานอนกันเถอะค่ะ แม้จะฝืนใจที่คืนนี้ต้องนอนร่วมเตียงกับผู้ชายที่เธอแทบไม่ได้รู้จักตัวตนของเขาเลยแต่จะให้ทำยังไงได้ในเมื่อห้องนี้มันมีแค่เตียงเดียว
พี่ยังไม่ง่วงเลย น้องเรืองเข้านอนไปก่อนได้เลยครับ
ต่อให้ง่วงคืนนี้เขาก็คงหลับไม่ลงอยู่ดีเพราะในใจมันเอาแต่คิดถึงสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ไม่รู้จบแน่นอนว่าเขาไม่ได้รู้สึกดีใจเลยสักนิดออกจะอยากยืดเวลาออกไปให้นานกว่านี้อีกหน่อยเพื่อที่ว่าวันพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องมาถึงเขาไม่รู้กระทั่งว่าไอ้ความสับสนพวกนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่สิ่งเดียวที่รู้คือเขาไม่ได้ยินดีสำหรับงานมงคลที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้เลย
พี่คราม อยากยกเลิกงานแต่งในวันพรุ่งนี้ไหมคะ
นี่มันไม่ใช่สิ่งที่เธอจะกล้าถามกับใครง่ายๆเขาเป็นคนแรก
น้องเรือง
เรืองจะไม่โกรธถ้าพี่ครามบอกเรืองมาตรงๆว่าความจริงแล้วอะไรคือสิ่งที่พี่ต้องการ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของพี่ครามแล้วนะคะเพราะถ้าพิธีงานต่างๆผ่านพ้นไปแล้วเรืองจะไม่มีทางปล่อยพี่ไปไหนทั้งนั้น
ต่อให้ใจเขาจะอยู่กับใครอีกคนก็ช่างแต่เธอเองก็มีเส้นตายของความอดทนเช่นกันและเธอไม่อยากต้องกลายเป็นผู้หญิงที่มีประวัติหย่าร้างด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องตัดสินใจให้ดีสำหรับเธอการแต่งงานไม่ใช่ปัญหาหากเพียงคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตไม่ได้มีพันธะกับใครคนไหนมาก่อนเพราะนั่นมันยิ่งจะทำให้เรื่องบานปลายและเธอเองก็คงไม่มีความสุขไหนจะเรื่องลูกของเขานั่นอีกต่อให้เธอจะใจกว้างสักแค่ไหนแต่ยังไงซะก็ไม่อาจหนีพ้นถึงความจริงที่ว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของเธอและเธอก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำหน้าที่แม่ของแกให้ดีเท่ากับแม่แท้ๆหรือเปล่าไม่อาจรู้ได้เลยจริงๆ
พี่ ขอโทษ
คงมีเพียงคำคำนี้เท่านั้นที่เขาจะมอบมันให้กับเธอได้นั่นคือเขาขอโทษที่ทุกอย่างลงเอยแบบนี้
คำนี้คนที่ควรได้รับมากที่สุดน่าจะเป็นปาหนันนะคะ ถ้าพี่ครามรักเขาก็ไปทำทุกอย่างให้มันถูกต้องเถอะค่ะ ส่วนเรื่องงานแต่งของเราในวันพรุ่งนี้ เรืองจะเป็นคนจัดการเอง
เธอเองก็มีหลายๆสิ่งให้ต้องตัดสินใจเช่นกันแน่นอนว่าหลักๆคือชีวิตที่ถูกตีกรอบมาตั้งแต่จำความได้ไม่ว่าเธอจะฝันดีแค่ไหนสุดท้ายแล้วก็ต้องตื่นขึ้นมาพบกับความจริงที่ว่าชีวิตนี้มันไม่ใช่ของเธอเพราะขนาดจะเลือกสามีให้กับตัวเองเธอยังทำไม่ได้ไม่ต้องนับไปถึงสิ่งต่างๆในชีวิตเลยแต่จากนี้เธอจะไม่ปล่อยให้พ่อกับแม่มาบงการชีวิตของเธอได้อีกต่อไปถึงเวลาแล้วที่พวกท่านจะต้องยอมรับความจริงว่านี่มันคือชีวิตของเธอและเธอจะขอเลือกเอง เมื่อตัดสินใจแล้วว่าจะทำตามความต้องการของหัวใจสถานที่แรกที่ครามพาตัวเองมานั้นจึงเป็นบ้านหลังน้อยของสองยายหลานสถานที่ที่เขาไม่ค่อยมีโอกาสได้มาจึงไม่เคยรู้เลยว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นป้านั้นใช้ชีวิตลำบากแค่ไหนนั่นยังไม่รวมลูกของเขาที่กำลังจะเกิดมาด้วยที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในสถานที่ที่มันแทบไม่มีสิ่งไหนการันตีความสุขสบายให้แกได้เลยต่างจากเขาที่อยู่บ้านหลังใหญ่มีพร้อมทุกสิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตนี้สุขสบายไปทั้งชาติ
คุณคราม
เป็นภาพของคนที่ไม่คิดว่าเขาจะกล้าพาตัวเองมาที่นี่ทำคนที่กำลังนั่งคิดอะไรเงียบๆคนเดียวตกใจ
มาทำอะไรที่นี่คะ
บ้านโกโรโกโสที่ไม่มีความสะดวกสบายอะไรเลยหลังนี้ไม่เหมาะที่จะต้อนรับคนแบบเขาเลยสักนิดอีกอย่างเวลาแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เขาจะต้องพาตัวเองมาที่นี่ด้วยหากจำไม่ผิดคืนนี้ว่าที่ภรรยาของเขามานอนที่บ้านแล้วอีกฝ่ายจะรู้สึกยังไงกันที่เขาออกจากบ้านมากลางดึกแบบนี้
ฉันอยากมาขอโทษ
ก่อนที่จะพูดเรื่องอื่นเขาจำเป็นต้องขอโทษเธอก่อนสำหรับเรื่องมากมายที่เขาก่อไว้
สำหรับอะไรคะ
เขาทำเธอแปลกใจอีกแล้วนะเพราะโดยปกติแล้วคนตรงหน้าเธอไม่ใช่คนที่จะพูดคำคำนี้ออกมาง่ายๆหากเขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้นไม่มีทางเลยที่เขาจะพูดมันออกมาง่ายๆแบบนี้
สำหรับทุกเรื่องที่ฉันเคยทำกับเธอ ฉันขอโทษนะที่ปกป้องเธอจากแม่ไม่ได้เลย แต่นับจากนี้ไปฉันจะพยายามให้มากขึ้น จะไม่ยอมให้ท่านหรือใครคนไหนมาบงการชีวิตของพวกเราได้อีกแล้ว
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเพราะเขารู้สึกสงสารมารดาที่ถูกพ่อทิ้งไปเขาถึงได้ทำทุกอย่างเพื่อให้ท่านมีความสุขแม้แต่ต้องแต่งงานกับคนที่เขาไม่ได้รักเขาก็พร้อมที่จะทำให้แต่นั่นมันต้องไม่ใช่เวลานี้เวลาที่เขามีใครอีกคนให้ต้องปกป้องมากกว่าในส่วนของแม่นั้นเขาถือว่าที่ผ่านมาทำหน้าที่ลูกได้อย่างดีเยี่ยมเกินพอแล้วและมาวันนี้ท่านควรปล่อยวางบ้างอย่างน้อยๆก็ควรเห็นแก่หลานที่กำลังจะเกิดมาบ้างสักเพียงนิดก็ยังดี
หนันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ว่าคุณครามมาพูดเรื่องนี้กับหนันทำไม
เขากำลังจะแต่งงานพรุ่งนี้แล้วนะจะต้องมาขอโทษเธอทำไมทำไปเพื่ออะไรในเมื่อท้ายที่สุดแล้วคำขอโทษที่ว่ามันก็คงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรไปได้อยู่ดีสิ่งเหล่านี้เขาเป็นคนเลือกแล้วก็ควรต้องเป็นตามนั้นเธอเองก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเขาเลยสักคำเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นเลยสักนิดที่เขาจะต้องมาขอโทษเธอไม่ว่าจะเรื่องไหนเพราะว่ามันคงไม่มีประโยชน์อะไรอีกแล้วตอนนี้เธออยากเดินไปข้างหน้าแบบที่ไม่ต้องรู้สึกผิดกับใครเขาเองก็ควรทำแบบนั้นเหมือนกัน
เพราะฉันรักเธอ ขอโทษที่รู้ตัวช้าแต่ฉันรักเธอจริงๆ
คนถูกสารภาพรักไม่ได้รู้สึกดีเลยสักนิดเพราะที่ผ่านมาเธอเฝ้ารอคำคำนี้จากเขามาตลอดแต่สุดท้ายก็พบเพียงความว่างเปล่าจนกระทั่งในคืนนั้นที่เขาบอกให้จบทุกสิ่งเธอถึงได้เข้าใจว่าที่ผ่านมานั้นมันไม่มีความหมายอะไรเลย
แต่หนันไม่ได้รักคุณครามแล้วค่ะ
หากเป็นก่อนหน้านี้เธอคงดีใจจนกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ที่ได้ยินคำคำนี้จากปากของเขาแต่ทว่าในเวลานี้นั้นเธอไม่รู้อะไรอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นเขาหรือคำพูดมากมายของเขาก็ตามทีทุกอย่างมันมีเวลาของมันและเวลาของเขาที่จะสารภาพทุกๆความรู้สึกที่มีต่อเธอนั้นมันก็หมดไปนานแล้วต่อให้เขาจะมารู้สึกถึงมันในตอนนี้ก็คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงความจริงที่เกิดขึ้นระหว่างเราให้มันต่างไปจากนี้ได้อยู่ดี
หนัน
แค่เพียงเธอบอกว่าไม่ได้รักกันอีกแล้วใจเขาก็เจ็บแทบบ้าที่ผ่านมาเธอเองก็คงรู้สึกแบบนี้สินะเวลาที่เขาพูดจาร้ายๆใส่มาถึงตอนนี้หากเธอจะหมดรักกันแล้วเขาก็พอจะเข้าใจและไม่หวังให้เธอมาเห็นใจคนเลวๆอย่างเขาสิ่งเดียวที่เขาพอจะขอร้องมันจากเธอได้นั้นคงจะมีแค่โอกาสที่จะได้เป็นพ่อของลูกเธอเท่านั้น
เพราะฉันทำตัวแย่มากใช่ไหม เธอถึงไม่รักกันอีกแล้ว
จะว่าแบบนั้นก็คงไม่ผิดเสียทีเดียวก็เขาเลวมากจริงๆนี่นาและเธอจะไม่โกหกเพื่อให้เขารู้สึกดีอีกแล้วพอที
หนันเหนื่อยที่ต้องเป็นของเล่นของคุณ เหนื่อยกับความรักที่คุณไม่เคยเห็นค่า อีกอย่างแม่ของคุณไม่ชอบหนัน ไม่มีทางที่เราจะอยู่ด้วยกันได้หรอกค่ะ
ที่ผ่านมาเธอต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆเป็นเงามืดที่แฝงอยู่ในชีวิตของเขาเพื่อรอวันลาจากและมาวันนี้เขาจะมาพูดคำว่ารักไปเพื่ออะไรเขาคิดว่ามันจะเปลี่ยนทุกอย่างได้จริงๆเหรอชีวิตจริงมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นไม่มีสิ่งไหนง่ายเลยเธอรู้ตัวเองดีว่าไม่ได้เกิดมาคู่ควรกับใครยิ่งเป็นเขาด้วยแล้วนั้นเรื่องของเรามันยิ่งไม่มีทางเป็นไปได้เลยไม่มีต่อให้วันนี้เขาจะเพิ่งรู้ตัวว่ารักเธอแล้วยังไงสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องไปแต่งงานกับคนที่แม่ของเขาเลือกให้อยู่ดีนี่ต่างหากคือเรื่องจริงที่เราทั้งสองจะไม่มีวันหนีพ้น
เรื่องลูกนั้นไม่ห้ามนะคะ ถ้าคุณอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของแก แต่ถ้าเป็นเรื่องของเราให้มันจบลงเหมือนอย่างที่คุณบอกเอาไว้ในคืนนั้นดีกว่า ถือว่านี่เป็นคำขอร้องสุดท้ายของนันเถอะนะคะ อย่าพยายามต่อแก้วที่มันแตกไปแล้วอีกเลย
เธอเจ็บเพราะเขามากี่ครั้งกันแล้ว จากนี้เธออยากใช้ชีวิตเพื่อลูก รักแค่ลูกเพียงคนเดียวเท่านั้น ส่วนเรื่องอื่นๆก็คงต้องปล่อยให้เวลาเยียวยาทุกๆความรู้สึกต่อไป ในส่วนของเธอก็ได้แต่หวังว่าเขาจะเข้าใจและน้อมรับทุกการตัดสินใจของเธอแต่โดยดี งานแต่งงานระหว่างครามกับดาวเรืองมีอันต้องถูกยกเลิก เมื่ออยู่ๆเจ้าสาวก็มาหายตัวไปอย่างปริศนา แว่วๆแค่เพียงว่ามีแต่พ่อและแม่ของเธอเท่านั้นที่รู้ว่าตอนนี้เจ้าตัวหนีไปอยู่ที่ไหน ผ่านจดหมายฉบับน้อยที่เขียนทุกๆความรู้สึกที่มีให้พวกท่านได้รู้ ว่าเธอไม่เคยอยากแต่งงานกับคราม เพียงเพราะทุกคนเห็นว่าเขาและเธอเหมาะสมกัน
ย่าเอามะม่วงมาให้ เห็นว่าบนอยากกิน
และดูเหมือนทางฝั่งคนถูกทิ้งจะไม่ได้ยินดียินร้ายกับเรื่องที่ว่านี้เลย เพราะเขาพาตัวเองเข้ามายุ่งวุ่นวายกับเธอไม่เลิกรา ทั้งๆที่เธอก็ยืนยันไปแล้วแท้ๆว่าไม่ได้ต้องการความรักความเอาใจใส่จากเขาอีกแล้วในวันนี้
ขอบคุณค่ะ
จริงๆเธอมีคำถามมากมายที่อยากถามเขาถึงเรื่องงานแต่งที่ถูกยกเลิก ว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นเพราะเธอหรือเปล่า แต่สุดท้ายเธอก็ไม่มีความกล้ามากพอที่จะถามออกไป เพราะกลัวคำตอบที่จะได้รับ
ใจคอจะไม่ชวนฉันเข้าไปในบ้านสักหน่อยหรือไง
คนเราอุตส่าห์เดินมาตั้งไกลไม่คิดจะให้รางวัลกันบ้างเลย จะใจร้ายกันไปถึงไหน แค่ทุกวันนี้ที่ต้องโดนย่าบ่นทุกทีที่เจอหน้าเขาก็สำนึกผิดไม่ทันแล้วนะ อย่าใจร้ายนักสิ
บ้านหนันเล็กนิดเดียว คงไม่สะดวกต้อนรับแขกค่ะ
อีกอย่างตอนนี้ยายก็ไม่อยู่ด้วย ซึ่งเธอไม่อยากอยู่กับเขาตามลำพังไม่ว่าจะด้วยเหตุผลไหนก็ตามที ไม่อยากจริงๆ
ที่กับไอ้ประหลัดนั่นเธอยังเปิดบ้านต้อนรับมันได้เลย
แต่นี่เขานะพ่อของลูกไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนสักหน่อย แล้วอีกอย่างบ้านเธอน่ารักดีออก ถึงจะหลังเล็กไปนิดแต่ทุกครั้งที่มาเขากลับรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นอย่างชัดเจน มันเป็นความรู้สึกที่เขาอยากให้มันเกิดขึ้นภายในบ้านของตัวเองบ้าง และจะเป็นแบบนั้นได้ก็ต่อเมื่อเขาจะต้องง้อแม่ของลูกให้สำเร็จให้ได้เสียก่อน ไม่อย่างนั้นก็คงทำได้แค่ฝันต่อไป
คุณประหลัดเป็นแขกค่ะ ส่วนคุณครามไม่ใช่
ในเมื่อพูดดีๆไม่รู้เรื่องก็ต้องว่ากันไปตามจริง ก่อนที่เธอจะหมุนตัวเดินหนีเข้าไปในบ้าน ปล่อยให้อีกคนยืนหน้ามุ่ยอยู่ลำพัง
ไปไหนมาครับยาย มาครับผมช่วยถือ
กระทั่งเมื่อสายตาของเขาเหลือบไปเห็นใครอีกคนถึงได้ปรี่เข้าไปหา ด้วยคิดเอาเองว่าเข้าทางหลานไม่ได้ก็ต้องเข้าทางยายนี่แหละ ซึ่งท่านเองก็เหมือนจะเอ็นดูเขามากอยู่แล้ว จึงไม่ใช่เรื่องยากเลยที่เขาจะขอให้ท่านช่วยง้อเมียแบบเนียนๆ ขอบคุณค่ะคุณคราม ว่าแต่มาหาใหญ่นั้นเหรอคะ
ครับยาย พอดีผมเอามะม่วงมาฝากเขานะครับ พอดีคุณย่าท่านให้คนไปสอยมาให้จากที่สวนราชบุรี แต่หลานสาวของยายสาใจร้ายเหลือเกินไม่ยอมชวนผมเข้าบ้าน
คนอย่างครามหรือจะไม่รีบฟ้องในเมื่อโอกาสที่ว่าลอยมาถึงที่ อย่าถือสาแกเลยนะคะ ช่วงนี้แพ้ท้องหนักอารมณ์ก็เลยขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้แหละค่ะ กลับกลายเป็นเขาเสียเองที่ตกใจจนหน้าถอดสี เพราะไม่เคยรับรู้เรื่องพวกนี้มาก่อน
หนักแค่ไหนครับ แล้วนี่ต้องไปหาหมอไหม
ท่าทีที่อีกคนแสดงออกทำให้หญิงชราได้แต่จ้องมองอย่างเอ็นดู
ได้กินของที่อยากกินเดี๋ยวก็อารมณ์ดีขึ้นเองนั่นแหละค่ะ มาค่ะเข้ามาในบ้านก่อน ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกไล่ นี่บ้านยาย ยายยินดีต้อนรับคุณครามเสมอค่ะ
คนได้ฟังยิ้มแก้มปริและไม่รีรอที่จะอาสาเข้าครัวช่วยยายทำกับข้าวแม้สุดท้ายแล้วเขาจะทำไข่ไหม้ไปถึงสามฟองก็เถอะ
กินเยอะๆ
แต่ถึงอย่างนั้นชายหนุ่มก็ยังพยายามจนสำเร็จและไม่ลืมที่จะตักนั่นตักนี่ให้ว่าที่คุณแม่ได้ลอง
นั่นก็กินอยู่ไม่เห็นเหรอคะ
ที่สำคัญมากกว่านั้นคือเขาควรเลิกวุ่นวายกับจานข้าวของเธอได้แล้วเพราะมันทำให้เธอหมดสนุกกับการกิน
ใหญ่นั้น
เป็นยายสาที่ต้องเอ่ยเอ็ดหลานสาวขึ้นมาเบาๆที่ทำตัวไม่น่ารักกับแขกคนพิเศษของนางแขกที่ตอนแรกนางเองก็โกรธเขาไม่ใช่น้อยกับสิ่งที่เขาทำแต่พออีกฝ่ายเดินเข้ามาขอโทษขอขมานางถึงได้ค่อยๆเปิดใจคนเราย่อมทำผิดพลาดกันได้ขอแค่สำนึกผิดจริงๆนางก็พร้อมที่จะให้อภัย
ไม่เป็นไรหรอกครับยาย แค่เขากินข้าวได้ผมก็ดีใจแล้ว กินเยอะๆนะ ลูกของเราจะได้แข็งแรง
เขาชอบคำนี้ที่สุดแต่เหมือนว่าแม่ของลูกจะไม่ค่อยพอใจกับมันเท่าไหร่
จะหยุดทำแบบนี้ได้หรือยังคะ ไม่เบื่อบ้างเลยหรือไง
กระทั่งเมื่อมีโอกาสอยู่กันตามลำพังเธอถึงได้เอ่ยขึ้นเบาๆหวังเพียงแต่จะอธิบายให้เขาได้เข้าใจว่าเธอไม่ชอบที่เขาพยายามเข้าหาโดยใช้ยายของเธอเป็นโล่กันภัยแบบนี้
ถ้าหมายถึงเรื่องง้อเธอแล้วก็ ไม่เบื่อเลยสักนิด
ให้พยายามแบบนี้ไปทั้งชีวิตเขาก็พร้อมที่จะทำอย่างน้อยๆก็หวังว่ามันจะพอชดเชยการกระทำร้ายๆในอดีตไปได้บ้าง
นันบอกไปแล้วไงคะว่าไม่ต้องการอะไร คุณครามเลิกทำแบบนี้เถอะนะคะเพราะยิ่งคุณทำมากเท่าไหร่นันก็ยิ่งรู้สึกอึดอัดมากขึ้นเท่านั้น
เธอไม่ชอบในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เพราะดูเหมือนว่าเขากำลังล้อเล่นกับหัวใจของเธอ
ขอโทษ ฉันแค่เป็นห่วงอยากมาดูให้แน่ใจว่าเธอกับลูกยังสบายดีอยู่ไหม ถ้ามันทำให้เธออึดอัด จากนี้ฉันจะพยายามไม่มาให้เธอเห็นหน้าอีกดีไหม
เขาไม่ได้พูดประชดแต่เขาพูดเพราะอยากให้เธอสบายใจให้มากที่สุด
ตามใจคุณครามสิคะ
ซึ่งอะไรก็ตามที่มันเป็นความต้องการของเธอต่อให้จะเสียใจแต่เขาก็จะทำมันให้ต่อให้สิ่งนั้นมันจะไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากที่จะทำมันเลยก็ตามที เป็นเวลาเกือบสามวันแล้วที่อีกคนเงียบหายไม่เสนอหน้ามากวนประสาทกันเหมือนอย่างที่ชอบทำทุกวันซึ่งความใจหายแบบแปลกๆที่อยู่ๆก็เกิดขึ้นทำให้ปาหนันเริ่มทำตัวไม่ถูกว่าความจริงแล้วเธอต้องการแบบไหนกันแน่ตอนเขาเที่ยวมาหาไม่เว้นว่างก็รำคาญจะแย่แต่พอวันนี้เขาหายไปก็กระวนกระวายแบบแปลกๆซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้ไม่อาจหลุดรอดสายตาของยายเธอไปได้เลย
ถ้ามองหาคุณครามแล้วก็วันนี้ไม่มาหรอกลูก
กระทั่งยายสาเป็นฝ่ายทนไม่ไหวท่านถึงได้เอ่ยขึ้นมาเบาๆ
นันไม่ได้มองหาเขาสักหน่อยจ้ะ ว่าแต่ทำไมยายถึงรู้ละจ๊ะว่าเขาจะไม่มา
ขนาดเธอยังไม่รู้และท่านรู้ได้ยังไงและรู้มาจากไหน เห็นว่าขึ้นไปทำธุระที่กรุงเทพน่ะอีกหลายวันกว่าจะกลับ เกิดกลายเป็นความน้อยใจขึ้นทันทีที่เธอต้องมารู้เรื่องพวกนี้จากยายแต่แล้วยังไงล่ะเธอเป็นคนไล่เขาไปเองจะมานั่งน้อยใจเองแบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนกันปานั้น ทางด้านครามเองก็กำลังนั่งรอใครบางคนที่อยู่ๆก็โทรนัดให้เขามาพบที่ร้านอาหารใครบางคนที่ตอนนี้กำลังมีความสุขกับอิสรภาพที่เพิ่งจะมีโอกาสสัมผัสเป็นครั้งแรก
รอนานไหมคะพี่คราม นี่ฟ้าค่ะ คนรักของเรืองเอง
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้ที่ดาวเรืองกล้าพอที่จะพาคนรักของตัวเองมาแนะนำให้กับใครสักคนได้รู้จักอย่างเปิดเผยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิดที่เธอกับรักผู้หญิงเหมือนกันแต่สำหรับครอบครัวของเธอแล้วนั้นคงไม่มีทางที่พวกท่านจะรับเรื่องนี้ได้แน่เพราะอย่างนั้นเธอถึงได้ตัดสินใจหนีออกมาใช้ชีวิตของตัวเองและไม่ลืมเขียนคำสารภาพทิ้งไว้ให้ทุกท่านได้ดูต่างหน้าถึงความจริงที่พ่อกับแม่ไม่เคยรู้มาก่อน
สวัสดีครับ พี่เพิ่งมาถึงเมื่อครู่นี้เอง เรื่องล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ดูได้จากใบหน้าที่เหมือนจะสดใสขึ้นกว่าแต่ก่อนก็เดาได้ว่าคนตรงหน้าเขาน่าจะมีความสุขมากทีเดียว
เรืองสบายดีค่ะ
แล้วนี่ได้ติดต่อกลับไปที่บ้านหรือเปล่าครับ คุณแม่ของน้องเรืองท่านเป็นห่วงมากเลยนะ
เรื่องนี้เธอรู้อยู่แล้วแต่ก็ยังไม่คิดที่จะกลับไปบ้านเร็วๆวันนี้อย่างแน่นอนแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะมีวันนั้นที่ว่าหรือเปล่าสุดท้ายเธอก็หวังเพียงแต่ว่าทุกคนที่บ้านจะเคารพในการตัดสินใจครั้งนี้ของเธอในสักวัน
เรืองส่งข้อความหาท่านทุกวันเลยนะคะ ว่าไม่ต้องเป็นห่วง เรืองสบายดี ต้นเดือนหน้าเรืองกับฟ้าจะบินไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น ไว้กลับมาแล้ว เรืองถึงจะเข้าไปกราบขอโทษพวกท่านที่บ้านค่ะ
ระหว่างนี้เธออยากใช้ชีวิตอย่างที่ใจต้องการในส่วนเรื่องของอนาคตเธอนั้นก็ปล่อยมันไปก่อนเพราะถึงคิดมากไปก็คงไม่ช่วยอะไรอยู่ดี
ถ้างั้นพี่ช่วยค่าที่พักเรืองก็แล้วกัน ถือซะว่าเป็นของขวัญจากพี่ดีไหมครับ
ดาวเรืองมีท่าทีลังเลอยู่ไม่น้อยหากแต่สุดท้ายแล้วก็ยอมรับความช่วยเหลือจากเขาเพราะบัตรต่างๆของเธอตอนนี้ถูกพ่อสั่งระงับไปหมดแล้วท่านคงคิดว่าหากจนตรอกไม่มีเงินใช้เธอคงซมซานกลับบ้านแน่ๆแต่สิ่งที่พ่อยังไม่รู้คือเธอไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตรอกขนาดนั้นอีกอย่างแม่เองก็คอยช่วยโอนเงินเข้าบัญชีลับให้เธอเรื่อยๆซึ่งเท่าที่คำนวณดูแล้วเธอคิดว่าตัวเองน่าจะเที่ยวไปได้อีกหลายประเทศอย่างที่ใจต้องการเลยทีเดียว
ขอบคุณมากนะคะพี่คราม แล้วเรื่องของพี่คราม
พี่กำลังพยายามอยู่ครับ
เรื่องนี้เขาไม่มีวันหมดหวังง่ายๆต่อให้ต้องใช้เวลานานสักแค่ไหนเขาก็จะพยายามทำทุกวันให้เต็มที่อย่างน้อยก็เพื่อชดเชยวันเวลาที่ผ่านมาที่เขาเคยทำให้แม่ของลูกต้องจมอยู่กับความเสียใจจนเธอเลือกที่จะหมดรักกันไป
พี่ครามต้องทำได้แน่ค่ะ เรืองขอให้พี่ครามโชคดี ไว้เรืองจะซื้อของมารับขวัญหลานย้อนหลังให้นะคะ
เขาเองก็หวังจะให้เธอโชคดีกับเส้นทางจากนี้เช่นกันอย่างน้อยๆก็ในฐานะพี่ชายที่ชอบนิสัยในความกล้าได้กล้าเสียนี้ของเธอ พ่อของลูกกลับมาจากทำธุระที่กรุงเทพได้เกือบสามวันแล้วที่รู้ก็เพราะเขาฝากของฝากผ่านย่าของเขามาให้เธออีกทีกระทั่งเปิดออกดูถึงได้พบว่าของส่วนใหญ่นั้นล้วนแล้วแต่เป็นของลูกแทบทั้งสิ้นจะมีบ้างที่เป็นของเธอซึ่งหนึ่งในนั้นคือชุดคลุมท้องที่แสนน่ารักซึ่งดูจากราคาที่ติดมากับป้ายแล้วคนอย่างเธอคงไม่มีปัญญาซื้อเองได้แน่ๆแต่แม้จะกลับมาแล้วเขาก็ยังไม่ยอมมาเจอเดือดร้อนเธอที่มักจะมองหาอยู่บ่อยๆจนยายทนไม่ไหว คุณครามเขาไม่อยากให้เราต้องอึดอัดก็เลยไม่กล้ามาให้เจอ ท่านถึงได้บอกถึงสิ่งที่อีกคนคิดจะทำให้เธอได้รู้ซึ่งเมื่อได้รู้มันก็ทำให้เธอหงุดหงิดเพราะคนบ้านั่นกำลังเข้าใจผิดเธอไม่ได้หมายความแบบนั้นสักหน่อย
นั่นไม่ได้หมายความแบบนั้นสักหน่อย ก็แค่ไม่ชอบที่เขาเอาแต่ใจมันก็เท่านั้นเอง
เธอไม่ได้หมายความว่าจะไม่ให้เขามาที่นี่สักหน่อยมีแต่เขานั่นแหละที่คิดเองเออเองอยู่ฝ่ายเดียวแล้วแบบนี้จะมาโทษเธอได้ยังไงกันล่ะ สุดท้ายแล้วก็เป็นปาหนันเสียเองที่ต้องพาตัวเองเข้าไร่เพื่อหวังจะได้มาเจอใครอีกคนที่หมู่นี้มักจะชอบหลบหน้าหลบตากันทว่าทันทีที่มาถึงจุดหมายภาพของเขากับผู้หญิงอีกคนก็ทำให้เธอเสียใจจนต้องรีบหมุนตัวเดินหนีไม่สงไม่สนมันแล้วว่าเขาจะคิดยังไง
โอ๊ย
ทว่ายังไม่ทันที่เธอจะได้ก้าวไปไหนไกลแรงถีบเบาๆที่หน้าท้องก็ทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักและนั่นรวมไปถึงบทสนทนาระหว่างครามกับลูกค้าสาวสวยด้วยเช่นกัน
หนันเป็นอะไร เจ็บตรงไหน แล้วนี่มาเดินเล่นอะไรอยู่ที่นี่ทำไมไม่พักอยู่ที่บ้าน ไอ้เพิ่มเตรียมรถ ฉันจะพาเมียไปหาหมอ
เป็นชายหนุ่มที่เข้ามาประคองกันไว้พร้อมๆกับส่งเสียงร้องเรียกลูกสมุนของตัวเองเป็นการด่วน
ไม่ไม่ต้องค่ะ หนันไม่เป็นไร
เธอแค่จุกท้องเฉยๆไหมทำไมเขาจะต้องโวยวายทำให้เรื่องมันใหญ่โตก็ไม่รู้สิ
ไม่เป็นไรได้ยังไง เสียงดังขนาดนั้น
ถ้าไม่ได้ยินเสียงร้องเขาก็เกือบๆจะไม่เห็นเธอแล้วโชคดีแค่ไหนที่เขาหูดี
ลูกแค่ดิ้นค่ะ
เธอให้คำตอบก่อนจะทำในสิ่งที่ก็ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าตัวเองจะกล้าทำมันนั่นคือค่อยๆเอื้อมมือไปจับมือของเขามาวางเบาๆที่หน้าท้องของตัวเองเพื่อยืนยันให้เขาเชื่อว่าเธอไม่ได้เป็นอะไรมากเหมือนอย่างที่เขาเข้าใจ
ดิ้นเก่งจังเลยครับลูกพ่อ เบาๆหน่อยสิครับ แม่เขาเจ็บนะ
เขาว่าก่อนจะส่งยิ้มให้ยอมรับว่าโคตรคิดถึงอยากไปเจอใจแทบขาดแต่กลัวไปแล้วจะยิ่งทำให้เธอเครียดก็เลยต้องตัดใจไม่ไปหาตรงๆแต่เลือกที่จะไปแอบดูอยู่ไกลๆแทนเอาซึ่งแค่นั้นมันจะไปพอให้หายคิดถึงอะไร
หนันไม่เป็นไรแล้วค่ะ คุณครามกลับไปจัดการธุระของตัวเองต่อเถอะ หนันจะกลับบ้านแล้วเหมือนกัน
เพราะเหมือนจะเห็นว่ามีสายตาอีกคู่กำลังจ้องมองมาจึงเป็นเธอที่ต้องเอ่ยขึ้นเพราะไม่อยากให้เขาต้องมีปัญหากับผู้หญิงคนนั้นที่ดูท่าคงจะสำคัญไม่น้อยไม่อย่างนั้นเขาคงจะไม่ยืนแนบชิดเธอจนแทบจะสิงร่างกันแบบนั้นหรอก
ธุระอะไรจะสำคัญไปกว่าลูกเมีย ไปเถอะ เดี๋ยวที่เหลือไอ้เพิ่มมันจัดการต่อเอง
เป็นครามที่เอ่ยขึ้นก่อนจะจูงมืออีกคนมาที่รถกระทั่งเมื่อขับออกมาสักระยะคนที่เอาแต่เงียบถึงได้เอ่ยถามขึ้นเมื่อเริ่มรู้สึกถึงความไม่ปกติ
นี่มันไม่ใช่ทางกลับบ้านนี่ค่ะ คุณจะพาหนันไปไหน
วันนี้มีงานแถวๆนี้ ไปเดินหาของอร่อยๆกินกัน
หากเป็นเมื่อก่อนเธอคงปฏิเสธแต่ก็ไม่รู้ทำไมว่าตอนนี้ถึงไม่กล้าที่จะปฏิเสธ ปาหนันชอบงานวัดมากบ่อยครั้งที่เธอเผลอหลุดปากชวนอีกคนมาเดินเที่ยวด้วยกันแต่ก็เป็นทุกครั้งที่เขาปฏิเสธเพราะกลัวจะมีคนมาเห็นแล้วมาวันนี้ไม่กลัวหรือยังไงกันถึงได้เที่ยวเดินจับมือเธอไว้แน่นไม่ยอมปล่อยแบบนี้
จับไว้กันหลง
ซึ่งก็เหมือนว่าเขาจะเดาทางได้ถึงได้เอ่ยขึ้นมาลอยๆอันที่จริงเขาแค่อยากเดินจับมือเธอมากกว่าไม่ต้องกลัวหลงอะไรอย่างที่ปากพูดออกไปทั้งนั้น
หนันโตแล้วนะคะ
ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะทว่าสุดท้ายแล้วเธอก็ไม่กล้าที่จะสะบัดมือออกมาอยู่ดีกระทั่งถึงร้านสายไหมก็เป็นเขาที่อาสาซื้อมันให้เธอ
กินสิ ของโปรดไม่ใช่เหรอ
คุณครามรู้ได้ยังไงคะ
มีไม่กี่คนหรอกที่รู้ว่านี่คือของโปรดเธอซึ่งหนึ่งในนั้นก็ไม่ใช่เขาแน่นอนเธอมั่นใจ
ยายสาบอกแถมยังบอกด้วยว่าช่วงนี้ลูกชอบกินของหวานมาก ตรงนั้นเหมือนจะมีน้ำแข็งใสเจ้าดังมาเปิด ไปกินกันไหม
แน่นอนว่าเธอพยักหน้ารับก่อนจะหลุดยิ้มกว้างเมื่อน้ำแข็งใสที่สั่งไปนานร่วมครึ่งชั่วโมงถูกยื่นมาให้
อร่อยขนาดนั้นเชียว
อร่อยมากค่ะ เจ้านี้หนันอยากกินมานานแล้ว แต่หนันไม่แบ่งให้หรอกนะคะ ถ้าอยากกินคุณครามต้องไปซื้อเอาใหม่
ท่าทีหวงของกินนั้นทำให้เขาได้แต่ยิ้มที่ได้เห็นเมียใครทำไมน่ารักแบบนี้ลูกของเขาคลอดออกมาแล้วจะต้องน่ารักมากแน่ๆทั้งสองใช้เวลาเดินเล่นหาของกินนานเกือบหนึ่งชั่วโมงซึ่งมันเป็นหนึ่งชั่วโมงที่มีผลต่อใจของอีกคนไม่น้อย
นั้น
จนกระทั่งกลับมาถึงบ้านเขาก็เรียกกันเอาไว้ไม่ยอมให้เธอเข้าบ้านไปเงียบๆอย่างที่ใจเธอต้องการ
คะ
พรุ่งนี้ฉันมาหาอีกได้ไหม
เขาอยากมาเจอหน้าให้หายคิดถึงเท่านั้นจะไม่กวนใจเลยจะนั่งเงียบๆไม่พูดเลยก็ได้หรือจากนี้เธออยากให้เขาทำอะไรก็ขอแค่บอกมาคำเดียวเขาจะรีบทำให้ทั้งหมดจะไม่พยายามเข้าหาเธอโดยการเอาใครมาบังหน้าอีกแล้ว
หนันก็ไม่ได้ห้ามสักหน่อย อยากมาก็มาสิ
คนฟังยิ้มกว้างก่อนจะเผลอขยับเข้าไปจูบหนักๆที่แก้มนวลเข้าให้
ถ้างั้นพรุ่งนี้เจอกันนะ ฝันดี
คนบ้า
คนถูกขโมยหอมแก้มตวัดลั่นอย่างเหลืออดก่อนจะเดินกุมใบหน้าหมุนตัวกลับเข้าไปในบ้านพร้อมๆกับหัวใจที่จนนาทีนี้ก็ยังเต้นรัวเร็วไม่ยอมหยุด